ครับผม
ป้าครับ
คุณป้า
ครับ
อ่ายังเสียงใสชัดเจนอยู่เลย
เรียกทีไรก็ได้ครับนะไม่รู้หญิงหรือชายป้าบังเอิญอายุ62
ครับ
จ้า
บ้านอยู่บางแวกเหรอ
อืม
จ้า
กินข้าวยังเนี่ย
กินไม่ใช่ได้กินได้หน่อยนึง
กินไม่ค่อยได้เป็นอะไรอะกินไม่ได้อะ
ก็มันกินไม่ได้เลยอ่ะ
เป็นเพราะอะไรอะ ไม่ใช่คนนี้อย่าขึ้นรูปผิดดิทีมงาน
ปาก
ป้า62มาใส่รูปสาว18ได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้มือลั่นไปหน่อยนะ
มือลั่นเนี่ย ป้าเป็นคนสุโขทัยเนาะ
เป็นคนสุโขทัยแต่มันมีโรครากอยู่นี่
มาอยู่รักคือในป้านี่ผมตั้งใจพูดนอกเรื่องนะเพื่อฟังเสียงป้าป้าติดโควิดนะเนี่ยใช่รอหาเตียงมา11วันแล้ว
อ๋อ ครับ มาดูอากาศเอาเหรอครับ เอา คุณป้าอยู่บ้านนี่แหละฮะเนี่ย
ป้า เสียงดีไหมเสียงดีไหม
เสียงยังชัดอยู่นะแต่ดูเหนื่อยๆดูเหนื่อย
อาการยังไม่ค่อยมากใช่ไหม ถามกินข้าวไม่ค่อยได้
ป้าก็เป็นไข้มาเป็น10
ๆครับ
วันแล้วอะ
โอ
10 วันติดกันในบ้านกี่คนป้า
้
อ๋อน้องสาว กับแฟนเขาหลานติดกันสองสามผัวเมียสาม ลูกคนนึงลูกน้องผัวเมียเขาสองคน
รวมแล้วกี่คนเนี่ย
น้องสาวหลานกี่คนครับป้า
ผัวเมีย 2 หลาน1
สามคนนี่
3
ที่บ้านนี่กำลังจะไปตรวจ
เดี๋ยวนะติดกันแล้ว3ป้า1เป็น4แล้วก็เหลืออีก3ไปอีก
เป็นสี่
จ้ะ
กำลังจะไปตรวจใช่ไหมป้า
โอ้โหเป็นเจ็ด
เดี๋ยวก็ทั้งบ้านเดี๋ยวก็เก็บไปตรวจหมดเดี๋ยวเขาก็จะไปตรวจพอป้าไปแล้วเขาก็จะไปตรวจกันหมดแต่เขายังไม่มีอาการไง
โอ้
ต้องตรวจ
ต้องตรวจฮะ
ถ้าตรวจก็เนี่ยนี่ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะอันนี้เมื่อกี้นะผมบอกงี้คุณผู้ชมก่อนเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยเอาสัก200วันนี้นะพิเศษพิเศษนะถึงบ่าย
ครับ
2:30นะ
ครับ
แล้วก็2ก็คือโรงพยาบาลไม่ใช่โรงพยาบาล
เป็นสนามกีฬาทูปะเตมี
กองทัพอากาศ สนามกีฬาทูปะเตมีกองทัพอากาศโดย
ครับผม โรงพยาบาลภูมิพลใช่ไหมฮะ
เขาเรียก โรงพยาบาลภูมิพลร่วมกับสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองกรมควบคุมโรค
ครับ สกมคมเนี่ย
ไปรับตรวจที่
สนามกีฬา
สนามกีฬา
ทูปะเตมีครับคุณป้า
นะครับเริ่มตั้งแต่9 โมงรอบแรกเช้า9ถึง 12 น.นี่500 คน
ครับ
แล้วก็บ่ายโมงถึงบ่าย3 โมงครึ่งอีก500วันละ 1,000 คนไปตรวจฟรีที่นั่น
วันละ 1,000
อยู่ย่านปทุมข้างเคียงในกรุงเทพทางเหนือกรุงเทพเหนือนะเพราะว่าตรงนี้โซนเหนือ
ครับ
ก็เรียกกรุงเทพเหนือ
กรุงเทพโซนเหนือเข้ามาดอนเมืองเนี่ยฮะ
ไปทางนี้เลย นะครับแล้วก็ถ้าใครเร่งด่วนตอนนี้นะหาทางป้องกันและไปรถส่วนตัวอย่านั่งรถสาธารณะ
ครับ ใช่ครับเสี่ยง
นะครับจะไปราชทัณฑ์หรือไปตรงนี้นี่ไปได้เลย
ครับ
นะครับอันนี้ฟรีแน่นอน
ฟรีฮะคุณป้าทูปะเตมีนะ
นะครับ ป้าเดี๋ยวประสานหาเตียงให้นะป้านะ
นานไหม
นาน
ป้ารอ
เมื่อป้าถามคำแรกนานไหมเพราะป้ารอมาวันนี้เป็นวันที่11แล้วป้าครับเดี๋ยวจะเร่งรัดวันนี้ป้าได้ไปโรงพยาบาลนะป้าบังเอิญนะ
ก็รอมานานนะ ครับ
ค่ะ
หายใจเข้าไว้
หลานมันหาที่ไว้เยอะแยะเลยมันโทรมันก็ให้รอไง
เออใช่ใช่นี่แหละหลานแหละโทรมาหาผมอะหลาน
อืม
จ้ะ
ปานจรินน่ะโทรมานะเด็กท่าศาลานครศรีนะโทรมาบอกช่วย
จ้ะจ้ะ
อืม
ป้าหนูด้วยนะ
ครับ
จ้ะ
ป้าของแฟนอ่ะ
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวจะรีบหาโรงพยาบาลให้ป้าโดยเร็วที่สุดนะป้านะให้เขาไปรับวันนี้นะ
จ้ะจ้ะให้ป้าเตรียมอะไรมั่งล่ะ
เตรียมของใช้ป้ายาประจำตัวเบาหวานน้ำตาลป้ามีเบาหวานใช่ไหม
จ้ะ
เตรียมไว้
จ้ะ
มีไขมันใช่ไหม
อืม
จ้ะ
เตรียมยาส่วนตัวที่ต้องใช้นะครับแล้วก็เตรียมเข้าของเครื่องใช้เล็กๆน้อยๆที่จะติดตัวไปนะป้านะ
เสื้อผ้าเอาไปเยอะไหม
เอาเสื้อแม่ไก่ไปสัก2 ตัว
จ้ะ
คอกระเช้าอะเสื้อแม่ไก่
ครับ เสื้อกอ
รู้จักไหม
จ้ะ
กระเช้าใส่สบายของคุณป้า ไม่ต้องเอาไปเยอะเอาสองตัวพอครับป้า
นะนิดหน่อยนิดหน่อยเตรียมไปให้พร้อมนะป้านะเอาว่าใส่ไปเอาไปสักกระเป๋านึงนะ
ครับผม ครับ
ก็ไม่ต้องกระเป๋าใหญ่นะแต่เขาบอกบาง
ไม่
ไม่ต้องกระเป๋าใหญ่
ที่เขาบอกให้เตรียมไป 10 ลูกเลย10 ชุดอะมันเยอะไปไหม
เอาเยอะไปเอาพอไปอยู่แล้วก็มีที่พักมีอะไรนะป้านะเดี๋ยวไม่ขาดแคลนเดี๋ยวให้
โอ้โห อยู่โรงพยาบาลเขามีชุดให้อยู่ป้า
จ้ะ
ญาติก็ไปส่งเพิ่มเติมได้นะป้านะแต่ว่าเตรียมไป
ครับ ครับ
จ้ะจ้ะ
สักจำนวนหนึ่งแหละเพราะว่าเราต้องอยู่อย่างน้อยก็10 บวก 4อ่ะ14อ่ะนะป้านะแล้วแต่อาการนะ
อ่า ครับ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาละระหว่างนี้ป้าหายใจเข้าไว้ล่ะอย่าหยุดหายใจล่ะ
จ้ะไม่หยุดจ้ะ
ไม่
ป้า
เป็นกำลังใจให้
หยุดนะ
ก็เช็ดตัว
ป้านะ
ป้าก็เอาแอลกอฮอล์นั่งเช็ดตัวเช็ดอะไรอยู่
เอาไปเอาไปเอาไปใช่
อืม กินข้าวก่อนเด้อถ้างั้นนะคุณป้านะ
ใช่ใช่นะป้านะ
จ้ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับป้าครับ
จ้ะ
สวัสดีครับคุณป้าครับรอนะครับ
จ้ะ
กรณีของ